อยู่เขารำคาญเล่น มานานยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอิร์ธนะคะมาลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดระยองเขต1นะคะ การเดินทางของเอิร์ธวันนี้นะคะ ก็จะมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ เดินทางมาจากสำนักงานศูนย์ประสานงานของพรรคก้าวไกลที่บ้านโพลงนะคะ เดินทางมาถึงศูนย์ราชการใช้ระยะ ทางประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นระยะทางที่ไม่ไกลสามารถใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้
ลงมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วครับพี่ขอให้ เรา ได้เบอร์ที่เราเลือกเองดีกว่าเนาะเบอร์อะไรก็ได้ครับไม่คาดหวังครับ
เน้นทำ สวัสดีน้องๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเสื้อมาแล้วเอาขึ้นแม่หน่อยนะ
ที่หนึ่งนะครับผมขออนุญาตจับชื่อ ผู้ที่จับสลากเบอร์ครับลำดับที่หนึ่งนะครับ เป็นผู้ช่วยเปิดครับ
มันจะ จำเบอร์ยาก ได้ครับ
นะครับ นางสาวกมลทัศน์กิติสุนทรสกุล ได้หมายเลข 1ครับ 1ครับ
เบอร์7เบอร์ ที่จริงอ่ะ ก้าวไกลต้องจับเบอร์3เพราะว่าชู3นิ้ว ไอ้พระเนตรอยากได้เบอร์อะไร เบอร์5
หมายเลข7ครับสกสหมายเลข7
ใครได้ปะไอ้พงษ์มึงได้เบอร์7นะ พงษ์เป็นเบอร์3แน่แม่งชู3นิ้ว อ่ะแดง กูว่า
เบอร์3เบอร์3
กูเบอร์3กูอะไรที่ ไอ้ก้าเบอร์3
ของ
เบอร์ 3ไม่งั้นก็เบอร์ 5บ้าเหอะ
หมายเลข 3ครับ
ตัวแล้ว เห็นไหม
เบอร์ 2ครับ
2อ๋อ
โอ้ยได้อะไรเอาแล้วตอนเนี้ย เบอร์หนึ่งไปเลยนก ถ้ามึงเบอร์หนึ่งมึงซื้อหวยแน่กูทายสามคนถูกแม่สามคน
หมายเลข 1
นั่นไง กูต้องซื้อหวย
ไม่ต้องถามแล้วครับ
ดีครับเราไปเจอ
เลขที่ชอบด้วย ชอบ อยากได้เบอร์ 7ครับ รุ่นไหน โอ้เบอร์ 7ครับ
เบอร์ 7นะครับ